สวัสดีครับ นี่คือรายการ ForceCastGaming วันนี้ผมเกมที่มีชื่อว่า Devil May Cry นะ ต้องบอกว่า Devil May Cry ไม่ได้แล้วฮะ DMC Virgil Downfall นะฮะ แล้วนี้ก็มาอยู่กับ mission ที่มีชื่อว่า เอ้ย เกมที่มีชื่อว่า พูดไปแล้วนี่หว่า นะ กับ DLC Virgil Downfall นั่นเองนะฮะ เป็น เนื้อเรื่องต่อจาก mission ที่ 20 ช่วยไม่ได้อ่ะรูปปั้นอย่างกวนตีนเลย
What happened to us, Father?
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราพ่อ
Dante betrayed me.
ลัน เต้ หักหลังฉันลืมเปิดซับตลอด
There's nothing left for me here.
ไม่ เหลืออะไรแล้วสำหรับฉัน ฮะ ว้าจะเป็นยาคุณความวางไกลพ้นตกดังตับ
Is this
นี่คือ
home?
บ้านเหรอ เหรอ อะไรวะแค่นี้ร้องไม่โดนอะไรเลย สว่างอย่างก็หลอดซีนอนเวอร์จิลเวอร์จิล โอ้ทรงผมใหม่เฟี้ยวอ่ะ เปิดข้างไทยสูงที่เฟี้ยวเลยเนี่ยทรงเนี้ย สักครู่
What is this?
เปิดซับก่อน
Place?
ที่นี่คืออะไรเนี่ย โอเค โอเคใช้การได้ ต้องย้ำไว้นะที่นี่ก่อนนะว่าเวอร์จิลโดด2ครั้งไม่ได้นะฮะ นะจะได้แค่โดดแล้วก็ dash เท่านั้น มันก็โดดแล้วก็ Angel Boost โอ้ยแป๊บหนึ่ง เมา โอเค เปิดดาบ Devil Trigger ไม่ได้
My amulet. It's gone.
เสื้อของฉันหายไป มึงเอาไปใช่ไหม เวอร์จิลเป็นตัวที่ combo เรียกว่ายากฮะเพราะว่าท่ามันค่อนข้างน้อย โอเค ซาวแท็กผมว่าแม่งเป็นอะไรที่แบบ ฟังแล้วหลับอ่ะ ลืมบอกนะตัวนี้ ตัวที่สามารถ ยิงเขาเรียกอะไรอะ ขณะที่ตีอยู่เนี่ยสามารถเขาเรียกอะไร บางจังหวะจะสามารถยิงดาบได้ด้วยนะฮะ ไอ้ summon sword เนี่ยเอาไปฮะ น้ำมนต์ไม่มีของนะ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า
Giving up, Virgil?
ยอมแพ้ซาเวอร์จิล <coughs> ไม่ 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 เวอร์จิลแพ้ตลอดนะ
Poor Virgil.
โอ้ยเวอร์จิลผู้น่าสงสาร
Are you lost?
สงทางกันเหรอ โอเคลอสโซ เหมือนกันฮะ
Damn you, Dante.
ดันเต้พ่องตายเอาพ่อมึงก็พ่อกูนี่หว่า โอเค ต้องขอบอกฮะว่าเวอร์จิลนี่ถ้าเล่นแบบเรียกว่าอะไรไม่ได้ให้คนเริ่มเล่นเล่นก็ใช่ฮะผมเล่น เวอร์ชันนี้ผมเรียกว่าเล่นDLC นี้มาเยอะมากแล้วพูดอย่างนี้ดีกว่า ทางนี้นะ อันนั้นถ้าแบบดูว่ารู้นะก็ใช่ฮะผมรู้ พูดตรงนี้ก่อนเลยจะได้ไม่มีดราม่ากัน ความจริงก็ไม่มีใครมาคอมเมนต์คลิปผมอยู่แล้วล่ะนะ โอเค หวาดเสียวหวาดเสียว ลงมาปุ๊บไม่มีของจำได้ แป๊บนะ ความจริงถ้ามีของมันต้องมีเสียงปิ๊บๆขึ้นดิ ช่างมันเถอะฮะ ตุปิด นกกา นกกา เปิดดาบควิกดอไม่มีอะไร ปรากฏว่าเป็นวิญญาณกา วิญญาณตัวคือ มันจะเป็นตัวแบบอากาศธาตุฮะเราต้องเอาดาบปักไว้ที่หัวใจมันก่อนฮะ แล้วถึงจะตีมันโดน หน่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาจริง combo แรกๆก็อย่างนี้แหละ รอมีท่าเยอะๆก่อน เล่นสัก 4-5 รอบฮะท่าครบ จบรอบแรกฮะถ้าเล่นไม่โหดจริงถ้าแบบไม่ชินเวอร์จิลจริงๆนะอย่าไปเล่น Son of Sparda ฮะยาก ตัวนี้จะ เวอร์จิลจะเขาเรียกว่า combo อ่ะจะเป็นการซ้ำๆฮะแต่ว่ามันก็ บังคับให้เราทำ combo แบบ loop แบบ ภาคก่อนๆนะก็คือ jump cancel นั่นเองฮะ เวอร์จิลนี่แอนิเมชันนี่ดูเหมือนจะฟันไวความจริงที่ช้ากว่าดันเต้นิดนึง ท่าแรกที่ต้องอัพฮะ ไม่ใช่ Enemy Step ไม่ใช่ Sword Division นะท่าแรกที่ต้องอัพฮะคือท่าที่ยังไม่มีฮะ Judgment Card ทำให้เราสามารถ ผมไปเอาไอ้ Judgment Slash มาจากไหนวะก็คือมันจะชาร์จดาบอย่างเงี้ยฮะปึ๊บมันก็จะฟันออกไปยังชาร์จไม่ได้เนื่องจากยังไม่ได้อัพแบบชาร์จ นั่นเองนะฮะ เวอร์จิล
My son.
ลูกของฉัน เธอตายแล้ว
You're dead.
What?
เหรอ
Trapped here.
เธอติดอยู่ที่นี่
Like me.
เหมือนกับฉัน
But you can escape.
แต่เธอยังหนีได้
You still have a chance.
ยังมีโอกาส
The light.
แสง
Find the light and get out of here.
ไปหา แสง แล้วออกจากที่นี่
The light?
แสงเหรอ
Okay.
โอเค โอเควิธีการเอาของตรงนี้ ก็คือการโดดสองชั้น กด R แบบไม่มีการกดเดินอย่างเงี้ยฮะมันก็จะพุ่งขึ้น แต่ถ้ากดชิปจะลงนะ นะ อะไรอย่างงี้ คือเวอร์จิลนี่จะค่อนข้าง มีความยากสำหรับการเล่นหน่อย โอเคพอ โอเคพอ เล็งโอเค ปุ๊บเราก็จะ warp มา แล้วก็ warp ไป ความจริงเวอร์จิลนี่น่าจะ warp ได้ทุกที่นะถ้า warp ได้ทุกที่นี่แม่งแอบเกาะแอบเกาะเงี้ยไม่ต้องเดินเองเลย แต่ว่ามันต้องจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยนะฮะมันถึงจะ warp ได้ warp หาศัตรูเงี้ยต้องจิ้มก่อน ของอยู่ด้านล่างฮะ ต้องลง เวอร์จิลตีเบากว่าเลย combo นี้ค่อนข้างตีเบานะฮะ ต้องลองจุดนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น battle อีกแล้ว สู้ง่ายๆฮะ แล้วก็หลบแล้วก็ดึง แล้วก็หลบแล้วก็ดึง เวอร์จิลจะไม่มีอะไรโบนัสการหลบนะฮะ ลืมไปยังไม่ได้อัพขั้นสุดยอดถ้าขั้นสุดยอดก็คือ ต้องอัพชาร์จก่อนนะพออัพชาร์จเสร็จปุ๊บก็จะอัพขั้นสุดยอดได้ ก็คือพอขั้นสุดยอดเนี่ยถ้าแบบ ปล่อยจังหวะที่แสงตอนชาร์จมันบินพอดีฮะจะเป็นความแรงขั้นสูงสุดเลยฮะ แต่ตอนนี้ก็แรงแล้วล่ะ ความพิเศษก็คือมันปักดาบไว้อย่างงี้ก่อนก็ได้ฮะเนี่ยแล้วพออย่างเงี้ย เหมือนประมาณเรา mark ตัวไว้ก่อนแล้วจะดึงตัวไหนฮะหรือว่าไปหาตัวไหน น่ะเห็นละเมื่อกี้จะเห็นว่า ผมแดแบบอยู่กับที่ได้ก็คือการกด shift จังหวะที่ศัตรูตีพอดีโดยไม่ต้องกดทิศทางนะ เนี่ย นะ ผมว่ามันเท่ โอเค โอ้ยเลย แย่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีพื้นอย่าหนี โอเค เสียตกทุกทีเลย เรากำลังจะกลับไปที่บ้านเราแล้ว โอเคตอนนี้เราอยู่ในแสงแล้วฮะ แล้วประตูก็จะปิด ผมรู้ฮะแรกๆมันน่าเบื่อเหมือนกับตัวดันเต้แหละ ไม่มีท่านะ ไม่ต้องโดนก็ได้ฮะมันเป็นท่าโจมตีระยะไกลแต่ว่าไม่ไกลเท่าดันเต้แค่นั้นเอง เนี่ยสังเกตนะเนี่ยใครที่โดนกระเด็นไปโดนตรงดาบพอดี เขาเรียกกันว่าอะไรสตอมเบดอะฮะ หลบหลบ โอเคเคาน์เตอร์ได้ เคาน์เตอร์ได้ ความจริงทำมันได้ก็ตายฮะโดยดาบแรงกว่าปืนฮะ โอเค ดาบปักไว้ได้แค่ตัวเดียวฮะ โอเค ให้รีบจัดการตัวที่บินได้ดีกว่ามันหนีได้ มันจะยากกว่าเราที่หลัง เพิ่ม เอาเลย หลบได้ หลบได้ ปึ๊บปึ๊บ หลบได้ ได้เวลากลับเข้าบ้าน กลับบ้านเถอะครับทางบ้านให้อภัยแล้ว
Virgil!
เวอร์จิลรอก่อน
You're in danger!
เธออันตรายอยู่นะ
Hey, Virgil.
เฮ้ยเวอร์จิล โดนจิ้มอีกแล้ว
You're not going anywhere.
มึงจะไม่ไปไหนทางนั้น
How does it feel, brother?
มันเป็นไงบ้างล่ะพี่
To be beaten again?
ชาย ที่ถูกฆ่าอีกรอบน่ะ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องจริงอะมันเป็นความมโนของตัวเวอร์จิลเอง นะฮะ ไอ้ DLC นี้นะจะเป็นเขาเรียกอะไรเรียกว่า เล่าถึงความคิดหลังจาก mission ที่ mission ที่ 20 ของ Devil May Cry นะครับ ไม่แปลกไม่แปลกจริงๆ เอ้ยชิบหาย ออกก่อนออกก่อนไม่เล่นไม่เล่น